พินัยกรรมเนี่ย ไม่ต้องมายุ่งนะ ฉันให้ทนายส่วนตัวนี่จัดการให้แล้ว ไม่พอใจเหรอถ้าไม่พอใจนะก็ขนเสื้อผ้าออกมาจากบ้านหลังนี้ได้เลยเพราะว่าแกเนี่ย ก็ไม่ได้มีสิทธิ์เกี่ยวข้องกับมรดกหรือว่าสมบัติของคุณพ่ออยู่แล้วนี่แกมันก็แค่ลูกเลี้ยงอะ
นี่คือเอกสารพินัยกรรมปลอมที่ผมปลอมแปลงมาให้คุณแพทครับ
เด็กกำพร้าที่พ่อแม่หยิบติดมือมาด้วยอะ แกตอบฉันเหรอ
เอ้ยคุณ
ปล่อยฉันนะ
คุณคุณใจเย็นก่อนนะครับ ผมเป็นคนช่วยคุณมา ผมคือทนายที่คุณพ่อคุณ เลือกไว้ครับ
ในที่สุดบริษัทและก็มรดกก็ตกเป็นของฉันคนเดียว
ดีใจด้วยนะครับคุณแพท หลังจากนี้เนี่ยก็ขอให้คุณแพทเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีที่รวยเป็นร้อยเท่าพันเท่าไปเลยนะครับ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณทนายถ้างั้นเรามาฉลองกันดีกว่าค่ะ
ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะง่ายดายขนาดนี้ ทุกคนในบริษัทเนี่ยคงคิดว่ามรดกเนี่ยจะตกเป็นของคุณน้ำว้าแน่ๆแต่ที่ไหนได้กลายเป็นของคุณแพทแทนป่านนี้เนี่ยคนในบริษัทเนี่ยคงตกใจกันหมดแล้วมั้งครับ
ไอ้ลูกนอกคอกแบบนั้นน่ะเหรอคะ ที่จะมาเป็นผู้สืบทอดอ่ะ
เอ่อคุณแพทคะมีแขกมาขอพบนะคะ
สวัสดีครับคุณแพทคุณทนาย เป็นไงบ้างครับสบายดีไหม
นี่คุณเป็นใครเนี่ยมีธุระอะไร
ผมแค่จะมาแจ้งนะครับว่าพวกคุณเนี่ย ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ ใกล้ถึงเวลาที่จะโดนจับเข้าคุก
นี่ นี่แกคิดว่าแกเป็นใครคะที่จะมาจับฉันเนี่ย คิดว่าจะทำอะไรฉันก็ได้เหรอ
ไม่ทราบว่าเห็นคุณน้ำว้าบ้างหรือเปล่าครับ แปลกจังเลยนะครับคุณน้ำว้าเนี่ยก็เป็นลูกบุญธรรมของพ่อคุณ แต่ทำไมเนี่ยคุณน้ำว้าเขาถึงไม่ได้รับมรดกแต่เพียงผู้เดียว ทั้งๆที่พ่อคุณเนี่ยก็รักเขามากเนี่ยครับ
มันหายหัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ฉันไม่เห็นหน้ามันตั้งแต่ที่พ่อท่านเสียแล้วคงอกแตกตายไปแล้วมั้ง
ฉันยังไม่อกแตกตายแล้วก็ยังสบายดีอยู่ด้วย
นี่ นี่ยังอยู่เหรอ เป็นไปได้ไงอ่ะในเมื่อ
ในเมื่อคุณเนี่ยส่งคนไปเก็บฉันน่ะเหรอทำอะไรไว้เนี่ยความจริงก็คงถูกเปิดเผยอ่ะ เชิญเลยค่ะคุณทนาย
ฮะ ทนายเหรอ
ครับ ผมเป็นคนได้รับคำสั่งมาทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนที่ท่านประธานจะเสียท่านได้มาเขียนพินัยกรรมไว้กับผม เอาละครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยผมขอเปิดพินัยกรรมอ่านให้ฟังนะครับ นายไพศาลอัครวัชรพงศ์ พินัยกรรมฉบับนี้เขียนขึ้นเพื่อเป็นคำสั่งกำหนดการเมื่อข้าพเจ้าถึงแก่กรรม ให้แบ่งทรัพย์สินของข้าพเจ้าทั้งหมดที่มีอยู่โดยมีละเอียดดังจะกล่าวต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ลูกบุญธรรมของข้าพเจ้านางสาวน้ำว้าเป็นผู้บริหารบริษัทวาดฝันกรุ๊ปแต่เพียงผู้เดียว พร้อมทั้งมรดกและบ้านสองบ้านสวนของข้าพเจ้าขอมอบให้แก่นางสาวแพท และมรดกส่วนหนึ่ง สาม ส่วนต่างขอมอบให้แก่ มูลนิธิทั้งหมด
ไม่จริงอ่ะมันไม่จริงฉันไม่เชื่อหรอกพวกแกโกหกฉันใช่ไหม
มันเป็นความจริงแพทที่พ่อยอมยกทุกอย่างให้กับฉันเนี่ยเพราะพ่อเขาเชื่อใจฉันไงว่าฉันจะเป็นคนจัดการดูแลบริษัทแล้วก็เธอได้
แล้วยังไงครับพวกคุณก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณแพทเนี่ยก็มาทำหน้าที่ตำแหน่งท่านประธานในท่านประธานแล้วและทุกคนเนี่ยก็ยอมรับกันหมดแล้วด้วย
นี่คุณทนายครับอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนสร้างพินัยกรรมปลอมขึ้นมา
แล้วยังไงครับนี่พวกคุณจะมากล่าวหาผมแบบนี้ไม่ได้นะครับผมฟ้องพวกคุณได้นะครับผมมีหลักฐานนะครับ
พวกแกมาตอนเนี้ยมันก็สายไปแล้วล่ะเพราะว่าฉันพบทุกอย่างไปหมดแล้ว เหมือนว่าจะมาโชว์โง่นะวะ
นี่แพทเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะก็ในเมื่อพินัยกรรมเนี่ยมันบอกว่าฉันจะต้องเป็นคนสืบต่อบริษัทของพ่อ
แล้วไง ในเมื่อฉันเป็นลูกแท้ๆของพ่อไง ในเมื่อพ่อไม่มีความยุติธรรมให้ฉันฉันก็ต้องทวงความยุติธรรมคืน
ไปกันเลยครับคุณแพทคุณทนายครับผมก็นึกว่าคุณจะเล่นไม้แข็งกว่านี้ซะอีก
ผมว่าเราต้องเล่นไม้แข็งแล้วล่ะครับ เฮ้ย นี่สิครับเขาถึงเรียกว่าหลักฐานนะ
อุ๊ย นี่คุณเดินไม่ดูทางกันหรือยังไงเนี่ย
ผมขอโทษครับ
นี่คือเอกสารพินัยกรรมปลอมที่ผมปลอมแปลงมาให้คุณแพทครับ
จัดการมันให้เรียบร้อยฉันไม่ต้องการเห็นหน้ามันอีก
ค่อยๆลงมาจากรถเอาไงครอบครัวนายเนี่ย ฉันให้คนไปจับตามองไว้หมดละ บอกเธอไป
จัดการเรียบร้อยแล้วครับ คุณแพท
แผนของผมก็คือ ตอนนี้ผมกำลังรวบรวมหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ ผมเองก็รู้นะครับว่าคุณแพทแล้วก็ทนายของคุณแพทเนี่ย เป็นคนที่รัดกุมมาก ป่านนี้ใครๆก็น่าจะอยู่ฝั่งคุณแพทหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ผมจะงัดไม้
ไม้แข็งมาสู้ใช่ไหมคะ
เปล่าครับผมจะงัดไม้หน้าสามออกมาสู้ต่างหาก
เนี่ยเหรอไม้หน้าสามที่คุณพูดถึง
คุณทนายทำไงดีคะเนี่ยเราจะทำไงกันดี
โอ๊ยอย่าเพิ่งถามผมตอนนี้ได้ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยโถ่เว้ย
น้ำว้าฉันไม่อยากทำแบบนี้เลยนะเห็นแก่ความเป็นพี่น้องของเราเหอะนะ
ฉันรักเธอมาตลอดแพทฉันรักเธอเหมือนครอบครัวมาตลอด แต่มันขาดตอนที่เธอสั่งคนมาเก็บฉันแล้วแหละ
อ๋อ พวกคุณสองคนเนี่ยเตรียมรับแรงกระแทกจากสังคมได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมเก็บกระเป๋าข้าวของพวกคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกด้วย
คุณทนายคะถ้างั้นเราอยู่ไม่ได้แล้วค่ะเราต้องรีบหนีสิคะคุณทนายหนีสิคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะคุณทนายที่ช่วยฉันเอาไว้